ถ้าเราอยากสร้างธุรกิจให้ยั่งยืน เราควรจะส่งมอบอะไรครับ วันนี้เวลาที่เราสร้างธุรกิจให้มันยั่งยืนต่อไปข้างหน้าเนี่ยครับสิ่งที่เราจะส่งมอบมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ ทันสมัยและยังคงใช้ได้อยู่เสมอจริงไหมครับ คำถามที่เราควรถามตัวเองก็คือแล้วเราจะทำยังไงให้ธุรกิจยั่งยืน ในเมื่อผู้คนล้วนมีความแตกต่างกันเราลองมาดูตัวอย่างนี้ครับ หนังสือ Think and Grow Rich ของ Napoleon Hill เนี่ยณปัจจุบันนี้มีอายุมากกว่า 86 ปีนะครับเราคิดว่าหนังสือเล่มนี้ครับคนที่จะอ่านจะต้องอายุประมาณสัก 80-90 อย่างเดียวหรือเปล่าครับหรือว่าคนรุ่นใหม่รุ่นแล้วรุ่นเล่ายังคงซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านแล้วก็พิมพ์ครั้งแล้วครั้งเล่า แน่นอนครับ หนังสือเล่มนี้ยังคงทันสมัยอยู่เสมอเพราะอะไรอย่างตัวอย่างของแอนโทนี โรบินส์หรือว่า T. Harv Eker นะครับผู้ที่พูดสร้างแรงบันดาลใจดึงศักยภาพของมนุษย์ มากว่า 20-30 ปี ทำไมยังมีคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาฟังเขาอยู่เสมอครับ สิ่งที่เขาถ่ายทอดหรือสื่อสารคืออะไรครับคือวิธีการนะครับวิธีการเมื่อ30ปีที่แล้วเหรอวิธีการเมื่อ20ปีที่แล้วเหรอครับ หรือว่าหนังสือ Think and Grow Rich พูดถึงวิธีการเมื่อ80กว่าปีที่แล้ว ไม่ใช่จริงไหมครับ ทั้งหนังสือเล่มนี้เองและวิธีการดึงศักยภาพของมนุษย์เขาพูดถึงแก่นของการพัฒนาตัวเองครับ และแก่นของความสำเร็จหรือแก่นของการพัฒนาตัวเองเนี่ย มันยังคงทันสมัยอยู่เสมอ ไม่ว่า เวลาจะผ่านไปเท่าไหร่ก็ตาม เพราะว่าวิธีการเปลี่ยนได้ตามยุคครับแต่แก่นวิธีคิดยังต้องคงเดิม ถ้าเราอยากสื่อสารกันเมื่ออดีตกาลเราอาจใช้สัญญาณควันจริงไหมครับเพื่อเป็นการสื่อสารกัน ต่อมาอาจจะมีโทรเลข และต่อมาอาจจะเป็นโทรศัพท์บ้านและปัจจุบันก็ยังคงใช้โทรศัพท์มือถือ สังเกตไหมครับว่าการสื่อสารหรือประเด็นของแก่นมันยังคงเดิมครับแต่รูปแบบหรือวิธีการย่อมเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแน่นอนเหมือนหนังสือเล่มนี้ครับ ผลิตมาตั้งแต่ปี 1937 จบจนปัจจุบันก็คือ 86 ปีแล้วครับ ถ้าผมยกตัวอย่างสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ทั้ง 3 แบบนี้นะครับนกอินทรี สิงโต และก็โลมานะครับถ้าเราจะสอนให้นกอินทรีออกไปหากินเพื่อมีชีวิตอยู่รอดเราก็จะบอกว่านกอินทรีเดี๋ยวบินไปที่ทะเลนะแล้วก็โฉบลงไปหาปลาขึ้นมากินบนท้องฟ้า แต่เราจะสอนเรื่องราววิธีการนี้กับสิงโตได้ไหมครับ สิงโตถ้าอยากมีชีวิตอยู่นะโฉบลงไปในทะเลแล้วก็จับปลาขึ้นมาแล้วก็บินไปกินบนท้องฟ้าอาจจะไม่ได้จริงไหมครับสิงโตก็อาจจะจมน้ำลงไป หรือปลาโลมาจับปลาขึ้นไปแล้วบินไปท้องฟ้าก็ไม่ได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการเดิมเราอาจจะใช้ได้เฉพาะคนที่เป็นประเภทเดียวกับเราหรือว่าสปีชีส์เดียวกัน เราจึงต้องทำอะไรครับ เราจึงควรส่งมอบวิธีคิดครับ แต่เคารพวิธีการของผู้นำในแต่ละคนในกลุ่มของเรา เพียงแต่ว่าเมื่อเราส่งมอบวิธีคิดแล้ว วิธีการอะไรล่ะครับ ที่จะเป็น guideline ที่ทำให้คนของเรา หรือว่าทีมของเราเนี่ยทำงานได้ ลองมาดูภาพนี้กันครับ ถ้าโจทย์ของเราคือเอาเข็มไปจิ้มลูกโป่งให้แตก เราอาจจะมี guideline ว่าโอเคนะ เดี๋ยวโค้งๆนิดนึงนะ เดินโค้งๆนิดนึงแล้วก็ไปจิ้มลูกโป่งให้แตก แต่ทีนี้เมื่อหลายคนเข้าใจ guideline ก็ทำตาม ซึ่งลูกโป่งก็แตกจริงไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมีอีกหลายวิธีการเหมือนกัน ซึ่งยังคงให้ผลลัพธ์คือลูกโป่งแตกได้ way ที่ 1 way ที่ 2 way ที่ 3 และ way ที่ 4 และสิ่งเหล่านี้ครับ คือการเคารพการตัดสินใจวิธีการของแต่ละคน เขาย่อมมีวิธีการในแบบของเขาเองครับ และเราต้องให้เกียรติและเคารพการตัดสินใจของผู้คนครับ แล้วถามว่าถ้าเราทำธุรกิจวิธีการของการขายเนี่ยยังต้องมีไหม ยังต้องมีแน่นอนครับ วิธีการในการขายหรือการทำยอดการทำเงินเนี่ย มันก็เหมือนกับฟังก์ชันพื้นฐานของโทรศัพท์อะครับ โทรศัพท์มันต้องโทรเข้าและโทรออกได้จริงไหม นี่คือความรู้พื้นฐานครับ ยังไงธุรกิจก็ต้องมีวิธีการทำยอด แต่ว่ามันจะฉลาดกว่าครับ ถ้าเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฉลาดๆเข้ามาใส่ด้วย ก็คือการดาวน์โหลด ความรู้มาเพิ่ม วิธีคิดมาเพิ่ม เราจะถึงทำงานได้แบบ smart ครับ อย่าลืมนะครับ วิธีการหารายได้มันเป็นแค่ฟังก์ชันพื้นฐานครับ แต่วิธีคิดนะครับ มันจะทำให้เราทำงาน smart ครับ จงยิ่งใหญ่ในแบบของตัวเองครับ ถ้าคุณเป็นนกอินทรีคุณก็ยิ่งใหญ่แบบอินทรีครับ ถ้าคุณเป็นสิงโต คุณก็ยิ่งใหญ่แบบสิงโต โลมา คุณก็เป็นยิ่งใหญ่ในเจ้าสมุทร จงเป็นตัวของตัวเองครับ ก๊อปปี้เฉพาะวิธีคิดนะครับ แล้วให้ผลลัพธ์เป็นตัวตัดสินวิธีการครับ ว่าวิธีการของคุณนั้นถูกต้องหรือยัง ผลลัพธ์จะเป็นคนเฉลยเองครับ แต่ถ้าเรายังไม่รู้หรือเรายังหาไม่เจอวิธีการ กลับมาที่วิธีการ guideline ของกลุ่มครับ แล้วทุกๆคนจะประสบความสำเร็จและพัฒนาจนสำเร็จในแบบของตัวเองครับ ขอบคุณครับ